ผมจะมาลองเพิ่มแคมป์ไฟระดับ หก ให้ได้เร็วที่สุด เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะทำได้ภายในกี่คืนนะ ทุกคนรู้หรือยังร้านกาวิปช็อปมีผึ้งดิสโก้ขายด้วย และก็ combo butterfly เรายังมีเติม Robux รวดเร็วปลอดภัยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากจะเติม map ไหนให้มาที่สินค้าทั้งหมดและคลิกเข้าไปเลย คิดถึงการเติมให้คิดถึงกาวิปช็อปบางคนเนี่ยเห็นเขาบอกว่าวันเดียวเขาได้เลยนะ ซึ่งเก่งเกินไปหรือเปล่านะบางคนก็อาจจะ สาม วันเดี๋ยวดูซิว่าผมเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ ผมว่าการที่เราจะเพิ่มได้ไวเนี่ยส่วนหนึ่งก็น่าจะแบบอยู่ที่ดวงอยู่ที่การ spawn map ด้วยนะครับ ว่าจะมาในแบบรูปแบบไหนได้ไม้มา หก อัน เดี๋ยวผมจะ craft แผนที่แล้วก็ ขยายไฟไปด้วยเลยละกัน แต่สำหรับอาชีพที่ผมเลือกมาเนี่ยผมเลือกเป็นเอเลี่ยนนะไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ แต่ก็เอามาไว้ก่อน จัดมาครับใส่เพิ่มไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวผมจะตัดต้นไม้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ craft แผนที่นั่นเอง เขาต้องการไม้สามอัน ตอนนี้อยู่ที่ขั้นสาม craft map ขึ้นมาก่อน ปึ๊บนี่หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเดินสำรวจแบบรอบๆนะครับ ยิ่งเราไปไกลเนี่ยเราก็จะยิ่งมีโอกาสเจอถังน้ำมันสีแดงหรือจะเป็นถ่านนั่นเองดูซิว่าเราจะเจอเหมืองไหมแต่ตอนนี้เราก็เจอถ่านหินค่อนข้างเยอะนะ ขออนุญาตเข้าบ้านไม้นะครับสำหรับเก้าอี้เนี่ยแนะนำให้ไปใส่เลื่อยหมายถึงเครื่องขามากกว่านะทุกคนไม่ค่อยแนะนำให้เป็นแบบเอาไปใส่แคมป์ไฟแต่ผม เก็บไปใส่ดีไหมไม่เอาแล้วกัน ตอนนี้ผมจะเน้นถ่านและเดินไปไกลๆผมจะไม่เก็บแม้กระทั่งเหล็ก เพราะว่านี่คือการ challenge ของผมโอ้ยแล้วผมเจอถังครับโอ้โหเอาล่ะผมอาจจะทำได้ภายในสามวันนี่ครับแล้วเจอนี้ด้วยเดี๋ยวเราเก็บเผื่อไปด้วยนะแต่ไหนๆก็ไหนๆครับเปิดหีบไปด้วยเลยละกัน การที่เรา craft map เนี่ยผมจะได้เดินเช็คไงว่าผมเดินไปจุดไหนแล้วนะเอ้ยเจอขวาน แต่สิ่งที่ผมอยากได้นะผมอยากได้กระเป๋าครับคือถ้าผมได้กระเป๋าเนี่ยผมจะแบบเก็บของได้เยอะแล้วกลับมาแบบทีเดียวไม่ต้องเดินวนหลายรอบนะอ่ะถังน้ำมันเลยปึ๊บโอ้โหไม่พอฮะถ่านอีกสักหน่อยสามก้อนนั่นแล้วผมแคมป์สี่ เอาล่ะดูซิว่าผมจะเจอไหมนะสำหรับกระเป๋าอันยักษ์หรือกระเป๋าดีก็ได้หรือจะเป็นถังน้ำมันอันนี้ก็ไม่ว่ากันนี่เอาไปเลยชุดหนังเดี๋ยวผมจะไปไกลยิ่งขึ้นนะทุกคนยิ่งเราไปไกลเนี่ยเราก็จะยิ่งเจอของดีนั่นเองนะผมจะไม่ค่อยหาหรอกโซนแรกผมจะไปลึกๆมีไหมฮะทุกคนโอ้ยเหมือนผมจะเจอเหมือนเป็นคลังปืนแต่ขอแวะตรงนี้ก่อนนะเนื่องจากมีถังแดงเจอถังแดงรัวๆขออนุญาตเปิดหีบครับตอนนี้ผมอยากได้มากกระเป๋า กระเป๋าอย่านะน้องหมาอย่าเพิ่งกระโดดมากัดผมกระเป๋าอืมชุดหนังไม่เป็นไรครับเก็บมาก่อนแล้วกลับบ้าน โอ้เสียดายมากเลยทุกคนโอ้ยแล้วผมเจอถังอีกอันนึงเห็นไหมครับยิ่งเรามาไกลเนี่ยก็จะยิ่งเจอของดีเพราะฉะนั้นผมจะแบกถังกลับไปด้วยตรงนี้น่าจะมีอีกนะเหมือนเห็นถ่านเดี๋ยวเราค่อยแวะเดินกลับมาครับ หรือเราจากการ หรือเราจากการกระต่ายแล้วก็หิวหมาป่าดีไหมทุกคนตอนนี้เขามีของมาให้แลกนะโอเคผมขอจัดการน้องกระต่ายสักนิดนึงแล้วกันนะ อันนี้ถ้าโชคดีได้ครับกระต่ายเร็วเราก็ประหยัดเวลาไปได้เร็วขึ้นนะทุกคนโอ้โหมันจะโชคไม่ดีเท่าไหร่ตอนนี้ผมน่าจะแคมป์ไฟห้าได้นะเราจัดเลยไหมผมจัดเลยแล้วกันปึ๊บ ได้ไหมอย่างนี้อืมนิดเดียวเองไม่เป็นไรครับวันนี้วันที่สองแล้วฮะ และแคมป์ไฟผมห้าเป็นที่เรียบร้อยครับ แน่นอนทุกคน step เดิมนะครับผมจะไปให้ได้ลึกที่สุดนะ เราจะวิ่งไปให้ได้ลึกก่อน อุ้ยเจอผ้าพันแผลด้วย มาครับพวกไม้พวกนี้เราก็จะไม่เก็บละ ถังเท่านั้น เดี๋ยวแวะขึ้นไปดูบนหน่อยทุกคนเพราะว่าข้างบนเนี่ยมีโอกาสเอ่อได้ เป็นเหมือนกล่องให้เราเปิดนะเราอาจจะเจอถุงยักษ์หรือไม่ก็กระเป๋าดีก็ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้อเสียของผมก็คือถุงอ่อนไปหน่อยนะช่องกระเป๋าน้อยเกินขอร้องล่ะนี่ไงไรเฟิลเอามาทำไมแต่เราก็พกไว้ก่อนละกัน ไปต่อทุกคนวิ่งล้อไปเลยนะครับ มันจะเจอถ่านฮะ อยากได้กระเป๋าจังเลยตอนนี้บ้านหลังนี้เหมือนจะมีนั่นไง ปึ๊บตอนนี้ผมเดินมาเจอบ้านต้นไม้อันนี้ก็มีแววเหมือนกันนะที่เราจะเจอของดีๆอ่ะอืมแต่ไม่เจอแฮะรอบนี้บางทีเนี่ยเขาก็มีถังน้ำมันใหญ่หรืออาจจะเป็นกระเป๋าให้ไหมโอ้โหแล้วสไนรัวๆครับ โอเคไปต่อช่วงแรกเนี่ยเราเหมือนจะดวงดีนะแต่หลังๆคืออะไรครับเนี่ยหลังๆได้อะไรไม่รู้อะ หลังๆมันดวงไม่มาแล้วทุกคนอุ้ยจะมาไม่โดน ผมอาจจะต้องกินข้าวไปด้วยในตัว โอเค มาไหมเอ่ยถังน้ำมันถังน้ำมันอันใหญ่โอ้เจอเค้กฮะ แจ๋ว โอ้โห นั่นแหละเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมเจอถังน้ำมันสีแดงอีกครั้งหนึ่งถ้าผมเจอถังใหญ่แล้วก็นะน่าจะแบบดีมากๆเลยอะ แต่ตอนนี้หมดแล้วฮะ โอ้ เห็นไกลๆครับ นั่นแหละเอามาอีกถังหนึ่ง แล้ววันนี้วันที่สามครับดูซิว่าผมจะทันไหมนะแต่วันที่สามผมว่าผมไม่น่าได้นะของผมน่าจะสักห้าวันเดี๋ยวผมจะวางของไว้ตรงนี้ก่อนครับของที่ได้มาน้อยจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่ากระเป๋าไม่เทพไงทุกคนกระเป๋าผมไม่โหดอ่ะ นั่นแหละครับผมเจออีกหนึ่ง อะไรได้โปรดขอกระเป๋าให้ผมเถอะนะครับผมจะพยายามไม่เกินวันที่สี่แล้วกันนะ มาไหมโอ้ยได้เป็นขวานแกร่งเราไปตัดต้นไม้เลยไหมทุกคนน่าจะจบๆเหมือนกันนะครับเอ้า และนี่คือกล่องแดงเลย วันที่สามครับเราเจอกล่องแดง เพียงเลื่อยไฟฟ้าโอ้โห เอางี้เลยอ๋อ ข้างบนมีไหมฮะโอ้ข้างบนก็ไม่มีครับสำหรับฐานตอนนี้ผมอยากได้กระเป๋ามากเลยที่ผมช้านี่อาจจะเป็นเพราะกระเป๋าไหมเราบุกตรงนี้ไหมทุกคน เราจะบุกแคมป์น่าจะเสียนะ ในนี้มีไหมเออนี่วิ่งผ่านแล้ว อะไรเจออีกถังหนึ่ง ผมน่าจะวิ่งมาทางนี้ตั้งแต่แรกก็น่าเจอถังแดงเยอะเหมือนกัน โอ้โหสงสัยเราจะวิ่งผิดโซนไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนได้อยู่ คุณหิว คุณหิวตอนนี้เดี๋ยวผมจะกินซอยจุต่อไปนะครับบ๊อบ โอเคไปต่อ ชึบนั่นแหละโอ้โห เหมือนจะเจอถ่าน นี่แน่ หยิบออกมาให้หมด ผมจะหมดคืนที่สามแล้วว่า ผมจะทันไหมเนาะ ผมไม่น่าพอฮะอ่ะเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนนะทุกคน โอเค ผมอาจจะตัดสินใจพลาดตรงที่ว่าผมไม่ได้เอากระเป๋านั้น โอเค ไปกันต่อทุกคนวิ่งกันต่อครับความจริงแล้วเนี่ยโซนหินม้าเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะแต่แบบหนาวเกินไปทุกคนผมจะแบบไม่ไหว โอ้เจอถ่านขอขอถ่านนะครับไปแล้ว ผมว่าถ่านแล้วผมก็ไปแล้ว อู้ เดินมาตั้งไกลครับเพิ่งจะเจอเหมืองถ่านครั้งแรกแต่ว่าถ่านตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มเยอะแล้วนะผมต้องการถังน้ำมันเท่านั้นขอร้องละกล่องนี้ไม่กระเป๋าก็ขอถังใหญ่ไปเลยจะได้จบๆนี่ไงฉุดแพทย์ แม่เหมือนจะไม่อำนวยเท่าไหร่เลยนะทุกคนสำหรับเซิร์ฟนี้ครับคือตานี้เนี่ยโชคร้ายมากทุกคนที่ผมเนี่ยไม่เจอกระเป๋าเลยครับถ้าเจอกระเป๋านะผมน่าจะเดินได้ไกลกว่านี้ทุกคนของน่าจะฟูกว่านี้ครับ อ่ะล่ะลองเติมไฟดู อืม เฮ้ยหรือผมอาจจะได้ตั้งนานแล้วไหม เอ้า <laughs> สรุปแล้วผมใช้เวลาสี่วันความจริงอะผมได้แล้วนะตั้งแต่วันที่สามแล้วแต่ผมแบบลังเลไงทุกคนโอ้โหพลาดเลยแต่ก็ไม่เป็นไรสรุปก็คือผมใช้เวลาสี่วันนะครับในการที่แคมป์ไฟผมจะขั้นหกนั่นเองนะและทุกคนล่ะใช้เวลากี่วัน